EU บังคับให้ Apple ต้องอนุญาตให้ผู้ใช้ iPhone และ iPad เข้าถึงร้านค้าแอปรายอื่น รวมถึงขยาย iMessage ให้ใช้งานได้กว้างมากขึ้น โรงงานใหญ่ที่สุดของ Foxconn อาจลดกำลังการผลิต iPhone ลง 30% ในเดือนหน้า เนื่องจากมาตรการล็อกดาวน์ สรุปข่าวลือ iPhone 15 และ iPhone 15 Pro ก่อนเปิดตัวในเดือนกันยายน 2023 ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจครั้งใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้ หลังจากรัฐสภายุโรปออกกฎหมายบังคับให้ iPhone ต้องเปลี่ยนมาใช้พอร์ตเชื่อมต่อ USB-C ภายในปี 2024 ล่าสุดสหภาพยุโรปยังบังคับให้ Apple ต้องปลดล็อกอุปกรณ์ให้เป็นอิสระมากขึ้น กฎหมายใหม่ของสหภาพยุโรปอาจบังคับให้ Apple ต้องยินยอมให้เจ้าของอุปกรณ์อย่าง iPhone และ iPad สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากร้านค้าแอปรายอื่นได้ นอกเหนือจาก App Store ของ Apple กฎหมายใหม่อยู่ภายใต้ Digital Market ACT DMA ซึ่งต้องการให้ธุรกิจภาคดิจิทัลมีความยุติธรรมและแข่งขันได้มากขึ้น และบังคับให้พวกเจ้าของธุรกิจเปิดบริการแพลตฟอร์มต่างๆให้กับบริษัทหรือนักพัฒนาอื่นๆ DMA อาจบังคับให้ Apple ต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของ App Store iMessage FaceTime และ Siri ครั้งใหญ่ในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นการอนุญาตให้ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากร้านค้าแอปรายอื่นได้ รวมถึงติดตั้งแอปลงอุปกรณ์ได้โดยตรง ขณะที่แอปอื่นๆ เป็นกรรมสิทธิ์ของ Apple อย่าง iMessage FaceTime และ Siri ทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆได้ และยังครอบคลุมไปถึงวิธีการชำระเงิน ก็ต้องยินยอมให้ผู้ใช้งานเลือกระบบการชำระรายอื่นได้เช่นกัน นอกเหนือจาก Apple Pay ทั้งนี้กฎหมายใหม่ของสหภาพยุโรปได้รับความเห็นชอบจากสหภาพยุโรปและคณะรัฐมนตรีในเดือนมีนาคม 2022 และจะเริ่มบังคับใช้ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2023 หลังจากนั้นภายใน 2 เดือน หรืออย่างช้าที่สุดภายในวันที่ 3 กรกฎาคม 2023 เจ้าของธุรกิจในยุโรปจะต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดโดย DMA ทันที ที่มา MacRumors โรงงานใหญ่ที่สุดของ Foxconn อาจลดกำลังการผลิต iPhone ลง 30% ในเดือนหน้า เนื่องจากมาตรการล็อกดาวน์ โรงงานของ Foxconn ในเมืองเจิ้งโจว มณฑลเหอหนานประเทศจีน เป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดของ Foxconn ที่มีพนักงานประมาณ 200,000 คน แต่ล่าสุดมีรายงานว่าพบการระบาดของโควิด -19 ในโรงงาน จนต้องนำมาตรการล็อกดาวน์กลับมาใช้อีกครั้ง ผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ส่งผลให้โรงงานของ Foxconn ในเมืองเจิ้งโจวต้องลดกำลังการผลิต iPhone ลง 30% ในเดือนหน้า แต่ทาง Foxconn เตรียมเพิ่มกำลังการผลิตในโรงงานอื่นแทน ซึ่งยังมีโรงงานในเมืองเซินเจิ้นที่สามารถผลิต iPhone ทดแทนได้ ทั้งนี้การระบาดโควิด -19 ในเมืองเจิ้งโจวได้ส่งผลกระทบต่อประชากรราว 10 ล้านคนที่ถูกล็อกดาวน์ ขณะที่คนทำงานในโรงงานฟ็อกคอนจะต้องทำงานในระบบปิด ซึ่งถูกจำกัดให้อยู่อาศัยและทำงานภายในโรงงานเท่านั้น ทำให้มีพนักงานบางส่วนไม่พอใจ ที่มา แม็กลูเมอร์ ฟ็อกคอนเพิ่มโบนัสรายวันให้พนักงานสูงสุด 4 เท่า เพื่อให้มีแรงงานเพียงพอสำหรับการประกอบ iPhone Foxconn ซัพพลายเออร์หลักของ Apple ถูกอ้างว่าจะเพิ่มโบนัสรายวันให้พนักงานสูงสุด 4 เท่า ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพื่อรักษาจำนวนพนักงานให้เพียงพอสำหรับการประกอบ iPhone เนื่องจากเมืองเจิ้งโจวพบกับการระบาดครั้งใหญ่ของโควิด -19 และทางการจีนต้องการหยุดการระบาดโดยเร็วที่สุด จึงประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์ทันที ส่งผลให้โรงงานฟ็อกคอนในเมืองเจิ้งโจวได้รับผลกระทบตามไปด้วย โดยมีรายงานว่ามาตรการล็อกดาวน์ส่งผลให้โรงงานของฟ็อกคอนในเมืองเจิ้งโจวต้องลดกำลังการผลิต iPhone ลง 30% ในเดือนพฤศจิกายนนี้ โรงงานฟ็อกคอนในเมืองเจิ้งโจวมีพนักงานประมาณ 200,000 คน รับหน้าที่ประกอบ iPhone ประมาณ 70% แต่หลังจากมีการระบาดโควิด -19 รอบใหม่ทำให้พนักงานบางส่วนไม่ต้องการถูกล็อกดาวน์อยู่ในโรงงาน ดังนั้นฟ็อกคอนจึงนำเสนอโบนัสพิเศษ แหล่งข่าวรายงานว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้พนักงานของฟ็อกคอนในเมืองเจิ้งโจวจะได้รับโบนัสรายวันเป็น 400 หยวน หรือราว 2,090 บาท จากปกติ 100 หยวน สำหรับพนักงานที่ทำงานมากกว่า 25 วัน จะได้รับโบนัสสูงสุด 5,000 หยวนต่อเดือน หรือราว 25,890 บาท เพิ่มจาก 1,500 หยวน และพนักงานที่ทุ่มเทเต็มที่จะได้รับโบนัสมากกว่า 1,500 หยวน หรือราว 77,590 บาท ทั้งนี้พนักงานส่วนใหญ่จะมีรายได้ต่อเดือนในช่วง 3,000 ถึง 4,000 หยวน หรือราว 15,590 บาท ถึง 20,690 บาท ที่มา แม็กลูเมอร์ สรุปข่าวลือ iPhone 15 และ iPhone 15 Pro ก่อนเปิดตัวในเดือนกันยายน 2023 iPhone 14 และ iPhone 14 Pro จำหน่ายได้อย่างไม่ถึง 1 เดือน กระแสข่าวลือของ iPhone 15 และ iPhone 15 Pro ก็เริ่มพัดมาแล้ว โดยคาดว่า iPhone ในปีหน้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของ Apple เนื่องจากอาจเปลี่ยนมาใช้พอร์ตเชื่อมต่อ USB-C นอกจากนี้ยังมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป หรือเพิ่มเข้ามาไปติดตามกันเลยครับ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus จอแสดงผล คาดว่า iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ยังคงใช้ขนาดหน้าจอแสดงผลเท่าเดิม ได้แก่ 6.1 นิ้ว และ 6.7 นิ้ว ตามลำดับ แต่ที่สำคัญก็คือมีรายงานว่าทั้งคู่จะได้รับ Dynamic Island แบบเดียวกับที่พบใน iPhone 14 Pro อย่างไรก็ตาม iPhone 15 และ iPhone 15 Plus จะยังขาดเทคโนโลยีโปรโมชั่น เพื่อให้ iPhone 15 Pro มีความน่าสนใจมากกว่า พอร์ตเชื่อมต่อ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ถูกลือว่าจะเปลี่ยนมาใช้พอร์ตเชื่อมต่อ USB-C แทนที่ Lightning เนื่องจากถูกบีบบังคับโดยกฎหมายใหม่ของยุโรป ขณะเดียวกัน iPad ในรุ่นปัจจุบัน Apple ก็เปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C หมดทุกรุ่นแล้ว กล้อง iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับการปรับปรุงประสิทธิภาพกล้อง ประสิทธิภาพคาดว่า iPhone 15 และ iPhone 15 Plus จะใช้ชิป A16 Bionic ที่พบใน iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ในปัจจุบัน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จอแสดงผล iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max อาจไม่มีการเปลี่ยนแปลงจอแสดงผลที่สำคัญ เนื่องจาก iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ไปแล้ว แต่มีข่าวลือว่าทั้งคู่จะได้รับการออกแบบปุ่มด้านข้างใหม่ โดยใช้ปุ่มที่มีกลไกแบบปุ่มโฮมของ iPhone รุ่นเก่า USB-C iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะเปลี่ยนมาใช้พอร์ตเชื่อมต่อ USB-C ด้วยเหตุผลเดียวกับรุ่นมาตรฐาน แต่อาจสร้างความแตกต่างด้วยการสนับสนุน Thunderbolt เพื่อให้มีความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลสูงกว่า iPhone 15 และ iPhone 15 Plus กล้องหลังของ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ถูกลือว่าจะได้รับการปรับปรุงด้วยชุดเลนส์ 8P ซึ่งปกติแล้วจะช่วยลดความผิดเพี้ยนของภาพ นอกจากนี้ iPhone 15 Pro Max จะถูกยกระดับการซูมด้วยกล้อง telephoto แบบ Periscope ช่วยให้การซูมแบบ optical มีประสิทธิภาพมากขึ้น ประสิทธิภาพ ขณะที่ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ใช้ชิป A16 Bionic ที่มีอยู่ใน iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max แต่ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะได้รับชิปรุ่นใหม่ A17 Bionic ที่คาดว่าจะใช้กระบวนการผลิต 3 นาโนเมตร กลยุทธ์ในการตั้งชื่อ Apple ถูกอ้างว่ามีแผนเปลี่ยนกลยุทธ์ในการตั้งชื่อ iPhone ในปีหน้า โดยเฉพาะรุ่น Pro ซึ่งจะมีความแตกต่างกันมากขึ้น นอกเหนือจากขนาดหน้าจอ นั่นทำให้ iPhone 15 Pro Max อาจถูกเรียกใหม่ว่า iPhone 15 Ultra ซึ่งจะสอดคล้องกับชื่อเรียก Apple Watch ในปีนี้ ที่มีการเพิ่มรุ่น Ultra ขึ้นมาเหนือซีรีส์ 8 ที่มา 9to5Mac วิธีตั้งค่า Apple Watch Ultra ให้อายุการใช้งานนานสูงสุด 60 ชั่วโมง Apple Watch Ultra เป็น Apple Watch รุ่นแรกของ Apple ที่มีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนานที่สุด โดยปกติแล้วจะอยู่ได้นานถึง 36 ชั่วโมง แต่ด้วยการตั้งค่าประหยัดพลังงานเพิ่มมาใหม่ จะสามารถยืดระยะเวลาการใช้งานแบตเตอรี่ได้นานสูงสุด 60 ชั่วโมง ซึ่งเหมาะสำหรับกิจกรรมที่กินเวลาหลายวัน ก่อนอื่น Apple Watch Ultra จะต้องได้รับการอัปเดตระบบปฏิบัติการเป็น watchOS 9.1 หรือเวอร์ชันใหม่กว่า โดยอัปเดตผ่าน Apple Watch ใน iPhone เพียงเข้าไปที่ General Software Update หลังจากนั้นจึงสามารถตั้งค่า Apple Watch Ultra ให้มีอายุการใช้งานสูงสุด 60 ชั่วโมง ตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ เปิดแอป Setting ใน Apple Watch Ultra เลื่อนไปด้านล่างและแตะ Workout เปิดฟีเจอร์ Low Power Mode ถัดลงมาให้เปิดฟีเจอร์ Fever GPS and Heart Rate Reading เมื่อเปิดใช้งาน Low Power Mode และ Fever GPS and Heart Rate Reading จะช่วยให้แบตเตอรี่ของ Apple Watch Ultra มีอายุการใช้งานนานสูงสุด 60 ชั่วโมง โดยยังคงติดตามการออกกำลังกายได้ ทั้งการเดิน วิ่ง เดินเขา และยังคงวัดอัตราการเต้นของหัวใจ รวมถึง GPS เหมือนเดิม แต่จะลดความถี่ในการอ่านค่าที่มา MacRumors ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ